รับเข้าสู่ร้านรองเท้าโอโซนนะครับกับการรีวิวสินค้าขายดีตรงหน้าเรานี้นะครับวันนี้แบรนด์ที่เราจะมารีวิวกันก็คือแบรนด์ของ GAMBOL นะครับสัญลักษณ์ตัว G ตัวใหญ่ๆตรงนี้นะครับผมแบรนด์ GAMBOL ที่เราจะมารีวิวกันวันนี้เนี่ยเป็นของผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับผู้ชายเอาแอบไปใส่ไม่ได้นะ <laughs> เป็นรหัส GW สี่สองหนึ่งสี่สี่ ครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้ายอดฮิตขายดีตัวหนึ่งที่อยู่มายาวนานแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็มีสีเนี่ยหลากหลายมากๆนะครับเรามาดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผม dolly ให้ดูใกล้ๆว่ามันดีมันเด่นยังไงนะครับอันนี้คือด้านหน้าของรองเท้านะครับโอเค dolly ให้ดูรอบๆคู่นะครับ พื้นนี่มีความสูงอยู่เหมือนกันนะไม่ต้องไปเสริมความสูงนะครับแล้วก็อันนี้ใต้ล่างนะครับ เรามาดูกันแล้วกันนะครับตัวนี้ถ้าเราสังเกตดีๆหน้าของมันเนี่ยจะเป็นตัว Z เห็นไหมเป็นสัญลักษณ์ของตัว Z นะครับ มันเลยได้อยู่นานจริงๆมันตัว Z เนี่ย พื้นมันไปทำพื้นหลายอย่างมากเลยนะแล้วมันก็เป็นหน้าที่ขายดีนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว Z แล้วก็เนื้อข้างบนเนี่ยจะเป็นเนื้อหนังนะครับแต่ว่าเป็นหนังสังเคราะห์นะครับมีความยึดเกาะมีความทนเนี่ยมันไม่ฉีกขาดง่ายๆนะครับแล้วก็มันจะมีตาของสัญลักษณ์ GAMBOL อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ไม่ได้เป็นตัวนูนนะเป็นเหมือนกับตัวปั๊มไปนะครับแล้วก็ขอบขอบเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการเล่นลายของด้ายขึ้นมานะครับเป็นด้ายสีครีมเพื่อให้มีความตัดกับตัวหน้าอีกทีหนึ่งนะครับส่วนด้านในนะครับที่เป็นซับเนี่ยอ่าตัวนี้จะเป็นซับเป็นผ้าอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เนี่ยรุ่นนี้ก็จะมีความความนิ่มของเนื้อหลังเท้าที่สัมผัสขึ้นมาจะไม่ได้ใส่แล้วก็เจอกับตัวหนังเลยนะครับแต่ว่าเราจะเจอผ้าชั้นนี้อีกทีหนึ่งนะครับส่วนพื้นนะครับพื้นตรงนี้เนี่ยอ่า มันจะทำลวดลายของ GAMBOL นะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าความนิ่มของมันเนี่ยก็คือเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่เหมือนกันนะครับลองดูเนื้อที่ผมกดสัมผัสนะ อ่ะเนี่ยมีความนิ่มนะครับมันไม่ได้นิ่มแค่ตรงนี้นะครับมันนิ่มไปถึงไฟลอนที่มันขึ้นรูปทั้งคู่ตรงนี้ด้วยนะครับเราจะเห็นว่า นี่นี่นิ่มเหมือนกันนะครับคือมีความนิ่มเท่ากับด้านบนเลยนะครับเรียกว่ารองเท้าตัวนี้นิ่มทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่น้ำหนักเยอะๆนะครับหรือว่าไม่เยอะก็แล้วแต่เนี่ยเวลาเราเดินเวลาเราเดินหรือเรากระโดดหรือว่าเรายืนนานๆเนี่ยรองเท้าตัวนี้มันจะรองรับข้อเท้าเรานะครับมันจะรองรับน้ำหนักของเรานะครับทำให้เราเนี่ยยืนได้นานเดินได้นานนะครับก็แก้ปัญหาความปวดปวดเมื่อยด้วยนะครับส่วนพื้นใต้ล่างนะครับเนี่ยพูดถึงความยึดเกาะเนี่ยเราจะเห็นว่าลายตรงนี้มันก็สูงขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณสักสามมิลที่มันเป็นลาย ตรงนี้นะครับเห็นไหมความหนาของมันแต่ว่ามันก็สามารถยึดเกาะได้ดีแหละครับไม่ได้ลื่นง่ายๆรวมถึงตรงนี้พื้นสีเทาเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้มันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันเห็นไหมมันเป็นลักษณะเหมือนกับ อีกชั้นหนึ่งขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยจะแข็งนะครับเป็นยางพาราที่เขาขึ้นรูปมาเพื่ออยู่ตรงเท้าเวลาเราเดินเนี่ยเวลาเรายึดเกาะเนี่ยมันจะยึดเกาะได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวทั่วไปหรือว่ากระเบื้องก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยตอบโจทย์หลายๆอย่างของความความทนทานด้วยนะครับรวมถึงหูที่มันใส่เข้ามาไม่ได้เป็นแปะไม่ได้เป็น หูที่ยื่นออกมานะครับแต่ว่าเป็นหูที่สอดเข้าไปข้างในนะครับทั้งสี่มุมเลยนะครับสอดเข้าไปข้างในแล้วก็ถูกเนื้อที่เป็นพื้นบนกับพื้นล่างเนี่ย ทับกันไว้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีความทนทานมากนะครับโดนน้ำลุยน้ำได้เต็มที่นะครับสีที่เรามาโชว์กันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยมีอยู่สามสีนะครับก็อันเมื่อกี้คือน้ำตาลนะครับหรือว่าใครชื่นชอบเป็นสีครีมนะครับหรือว่าใครชื่นชอบเป็นสีดำสีดำมันก็จะเป็นด้ายขาวเนาะให้มันตัดกันจริงๆมันจะมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินด้วยนะครับแต่ว่าเราเอามาโชว์กันสามสีนะครับ โอเคครับพูดถึงตัวนี้ ก็ต้องพูดถึงเบอร์นะครับเบอร์รองเท้าตัวนี้เริ่มที่เบอร์สามสิบหกถึงสามสิบเก้าแต่ต้องบอกว่า GAMBOL เนี่ยเป็นรองเท้าที่ทำใหญ่กว่าชาวบ้าน นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเบอร์คนที่เท้าเบอร์สี่สิบก็อาจจะพอใส่เบอร์สามสิบเก้าได้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคครับ ต่อมาในเรื่องของราคานะครับ ในเรื่องของราคาราคาป้ายตัวนี้จะอยู่ที่สามร้อยสิบห้าบาทนะครับอยู่ที่สามร้อยสิบห้าบาทนะครับแต่ว่าร้านรองเท้าโอโซนวันนี้นะครับขอเสนอขายเพียงคู่ละสองร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับสองร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับราคานี้ก็ เรียกว่าคุ้มทนแน่นอนเอาเป็นว่าราคาสมเหตุสมผลนะครับไม่ได้ถูกเกินไปแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปนะครับ ส่วนใครที่สนใจตัวนี้นะครับอยากจะสั่งซื้อนะครับก็ตามช่องทางนี้เลยนะครับ ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ Official นะครับ แอท โอโซน แปดแปด นะครับค่าจัดส่งก็เพียงแค่หกสิบบาทเพียงเท่านั้นนะครับส่งด่วนทั่วประเทศหรือใครสนใจอยากจะเก็บเงินปลายทางก็ได้เช่นกันนะครับก็บวกเข้าไปหนึ่งร้อยบาทหรือใครไม่ถนัดทางนี้ก็เข้าไปดูลิงก์ข้างล่างที่เป็นใน Facebook ไปซื้อในนั้นก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะครับวันนี้ก็ต้องล่ำลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับการรีวิวสินค้าตัวต่อๆไปนะครับวันนี้ล่ำลากันไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe นะ